สวัสดีนักศึกษาทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันเกี่ยวกับเรื่องโลจิสติกกัน แต่ว่าทีนี้ในบทแรกเราจะขอแนะนำ supply chain ก่อน เพราะว่าโลจิสติกมันอยู่ใน subset ของ supply chain ก็คือ supply chain มันเป็นวงกลมใหญ่ แล้วทีนี้โลจิสติกก็ไปอยู่ในวงกลมเล็กๆของ supply chain อีกรอบหนึ่ง มาดูกันว่ามันคืออะไร supply chain ก็คือเป็นการขนส่งสินค้าตั้งแต่ต้นจนถึงปลาย ซึ่งเราจะใช้วิธีการขนส่งก็คือโลจิสติกนั่นแหละ ในการนำสินค้าจากผู้ผลิตไปให้กับผู้บริโภคหรือว่าลูกค้าปลายทาง อ่ะ ทีนี้เราจะต้องทำให้แน่ใจว่ามันเป็นการส่งของที่ราบรื่น แล้วก็เป็นการส่งที่มีประสิทธิภาพ แล้วก็คุ้มค่ากับราคาที่สุด ไม่ว่าจะเป็นสินค้าที่จับต้องได้หรือจับต้องไม่ได้ก็ตาม อย่างเช่นตามรูปอันนี้ นี้ ฟิล์มใช่ไหม ฟิล์มจากโรงงานญี่ปุ่น ชิปจากประเทศจีน มารวมกันที่เวียดนามประกอบ แล้วก็ไปขายที่ตามร้าน อันนี้เป็นต้น ต่อไป ความสำคัญของ supply chain ก็ efficient supply chain can mean the difference between success and failure or for a business ก็คือ การจัดการ supply chain ที่มีประสิทธิภาพก็สามารถบ่งบอกได้ถึงความสำเร็จหรือความล้มเหลวของธุรกิจนั้น เช่น ถ้าเป็น Amazon กับร้านค้าเล็กๆทั่วไปที่ไม่ได้มีระบบ supply chain ที่เป็นที่เป็นทางขนาดนั้น อันแรกของ Amazon เขาก็จะใช้เป็น AI เนาะ เป็นหุ่นยนต์ในการแบบจัดเรียงสิ่งของ แต่ว่าถ้าเป็นแบบ local ท้องถิ่นธรรมดาก็จะไม่มีขนาดนั้น แล้วก็มีตัว AI ที่เอาไว้ใช้จัดการหรือว่าคำนวณสินค้าคงคลัง ของ local ร้านทั่วไปก็อาจจะแบบเก็บจนของมันเยอะเกิน overstock ก็คือของมันเยอะเกินไป แล้วก็ ultra fast logistics ก็คือเป็นการส่งของที่แบบเร็วเร็วมากด่วนจีเลย แล้วก็ leading losses ทำให้ถ้าเป็นแบบของ local เฉยๆ มันก็จะทำให้ เขาเรียกว่าอะไรนำไปสู่การขาดทุน ต่อไปจะเป็น basic supply chain ทั่วไป basic ของ supply chain ก็ every product follows basic supply chain structure involving ต้องเป็น four เนาะ four key players ก็จะมี seller ก็คนขาย คนที่ให้raw material วัตถุดิบ หรือว่าองค์ประกอบอื่นๆ แล้วก็ผู้ผลิตอาจจะเป็นโรงงานก็ได้ โรงงานผลิต แล้วก็ลูกค้าที่คอยใช้ แล้วก็ vendors ก็คือเป็นลูกค้าเหมือนกัน แต่ว่าเป็นลูกค้าที่เอาไปขายทอดตลาดอีกรอบหนึ่ง เช่น เป็นร้าน Walmart หรือว่าจะเป็นร้าน Amazon พวกนั้น อ่ะ ถ้าเป็นร้านขายโคคาโคล่า seller ก็จะเป็นคนที่ขายพวกก๊าซอัดในขวดใช่ปะ แล้วก็พวกสารให้ความหวานน้ำตาล หรือแม้กระทั่งขายน้ำ แล้วก็ผู้ผลิต producer ก็จะเป็นโรงงานโค้กเอง ทีนี้ customer ก็จะเป็นลูกค้าที่ไปคอยซื้อ ถ้าเป็น vendor ก็จะเป็นเนี่ยแหละ ร้านที่เอาขวดโค้กพวกเนี้ยมาขายจะเป็น vendor ส่วนคนเนี้ย คนที่เดินไปซื้อหยิบมาขวดสองขวดอะจะเป็น customer อ่ะ ทีนี้จะเป็น key components ก็คือองค์ประกอบหลักๆสำหรับsupply chain หรือว่า นั่นแหละ การขนส่งสินค้า การนำส่งสินค้าตั้งแต่ผู้ผลิตจนไปถึงผู้บริโภค อันแรกก็จะเป็น procurement sourcing raw materials ก็คือเหมือนเป็นการจัดหาวัตถุดิบ ซึ่งทุกอย่างมันเริ่มต้นจากวัตถุดิบอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นทางการเกษตร การเชื้อเพลิง พลังงาน หรือว่าการก่อสร้าง หรือแม้กระทั่งเรื่องเศรษฐกิจเรื่องเงิน ต่อไป manufacturing ก็คือเป็นการผลิต เป็นการ assembly ประกอบก็ได้ ซึ่งขั้นตอนพวกนี้มันก็จะมีทั้งการประกอบเข้าไปด้วยกัน หลังจากที่ได้ raw material มาแล้ว แล้วก็มี quality control ก็คือต้องตรวจสอบคุณภาพ ว่ามัน เรียกว่าไงมันผ่านไหม ถ้าหลุดออกไปจากโรงงานแล้วพอมันไปถึงมือลูกค้าปุ๊บมันจะไม่เกิดปัญหาใช่ไหมอะไรเงี้ยคือ quality control แล้วก็ มี packaging ด้วย ต่อไปก็จะเป็น logistics and transportation อ่ะ อันนั้นแหละ คือเรื่อง logistics ก็คือเป็นการขนส่งสินค้า แล้วก็ เป็นการเก็บ ของโกดังของแล้วก็ last mile delivery ก็คือเป็นการ ส่งของสินค้าตั้งแต่ ต้นทางไปจนถึงปลายทาง ก็มี warehousing ก็คือโกดังเก็บของ การบริหารจัดการ สินค้าคงคลังไม่ให้มันเยอะเกิน หรือไม่ให้มันน้อยเกินจนมัน ขาดหายไปจากห้างเรา แล้วเราไม่มีสินค้าบริการหรือว่าขายให้กับลูกค้าเลย ต่อไปก็จะเป็นการ customer service ก็คือ บริการลูกค้า แล้วก็เป็นการคืนของให้กับลูกค้า ทีนี้ supply chain มันไม่ได้เป็นแค่การส่งของไป ไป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 อย่างเดียว มันจะต้อง มีการเจอ เรื่อง return ของแบบว่าเจอของ defect เจอของไม่ได้คุณภาพ แล้วก็เจอแบบว่า ข้อร้องเรียนของลูกค้าด้วยอะไรอย่างนี้ ซึ่งเราก็ต้องรับมือกับตรงนี้ให้ได้ อ่ะ ทีนี้จะเป็นเรื่อง logistic management ละ จะเป็นเรื่อง การขนส่งละ logistic คือการขนส่ง ซึ่ง logistic มันจะพูดถึงการ ขนส่ง จากสินค้าที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่ง ซึ่งวิธีการขนส่งมันก็มีหลากหลายรูปแบบไม่ใช่แค่รถบรรทุกที่เห็นตามท้องถนน มีทั้งเรือและทั้งเครื่องบินก็ได้ เห็นว่าเขาจะพยายามทำให้ มีการส่งสินค้าแบบโดรนได้ แต่อาจจะยังไม่ข้ามประเทศ แค่แบบข้ามเมืองข้ามอำเภอข้ามจังหวัด แต่ว่า ในตอนนี้เมืองไทยอาจจะยังไม่ได้นำมาใช้ แต่ตอนนี้เขากำลังพัฒนาอยู่ในต่างประเทศ ก็คิดว่าบางประเทศอาจจะเริ่มนำมาใช้แล้วบางที่ ซึ่ง โลจิสติก มัน concern เกี่ยวกับ time relate positioning ก็คือ ให้ความสำคัญกับ เวลาระยะเวลาในการส่ง เพื่อไม่ให้มันส่งนานจนเกินไป หรือ นั่นแหละไม่ให้คือส่งเร็วอะได้ไม่มีปัญหาหรอกแต่แค่ไม่อยากให้มันส่งช้าจนมากเกินไป เพราะว่ามันเป็นแบบกระดูกไขสันหลังของ Supply chain เลย ในการขนส่งสินค้าในทุกวันนี้ แค่เราสั่งเซเว่นหายไป 30 นาทีเราก็แบบว้าวุ่นแล้วว่าแบบเขาไปไหนวะทำไมเซเว่นมันไม่มาสักทีอะไรเงี้ยแล้วก็เริ่มว้าวุ่นแล้ว แล้วทีเนี้ยถ้าเป็นแบบบริษัทใหญ่ๆ แล้วเขาสั่งของมาจากต่างประเทศแล้วมันต้องใช้อย่างพวกอะไหล่รถยนต์ที่ บาง รถรุ่นบางรุ่น บางยี่ห้อมันก็ต้องแบบรอของจากต่างประเทศใช่ไหมเดือน2เดือนเลยอะไรเงี้ยลูกค้าก็จะแบบ ถ้าซื้อรถคันนั้นแรกๆก็จะเฮ้ยทำไมมันต้องรอนานขนาดนี้วะทำไมมันไม่ส่งมาให้มันเร็วกว่านี้อะไรเงี้ยซึ่ง ลูกค้าอาจจะไม่รู้ว่านั่นคือเร็วที่สุดของเขาแล้ว ที่บริษัทโลจิสติกหรือวงการ supply chain เนี่ยมันจะทำได้ นั่นแหละ มันก็เลยเป็น key สำคัญว่าต้องทำให้แบบ การขนส่งมันราบรื่นที่สุด แล้วก็ไปได้เร็วที่สุด แล้วก็ทำให้ลูกค้าพึงพอใจมากที่สุด แล้วก็ในราคาที่บริษัทรับได้มากที่สุดด้วย ใช่ อันนี้ก็จะ พูดรวมๆคร่าวๆ แล้วก็อันต่อไปจะเป็น basic functions การทำงานทั่วไปของ โลจิสติก อันแรกก็จะแน่นอน transportation อยู่แล้ว การระบบการขนส่ง ที่บอกไปมันจะมีทั้งโหมด air มีทั้ง air ทางอากาศ ทาง sea ทะเล หรือว่าทางเรือ แล้วก็ rail ทางรถไฟ หรือแม้กระทั่งบนรถ บนถนน ก็คือ รถบรรทุกอะที่เห็นกัน นั่นแหละ 10 ล้อ 6 ล้อ 8 ล้อ อันนี้คือเป็นหนึ่งใน transportation ของ logistics ซึ่ง based on factors ในการเลือก transportation อย่างหนึ่งเนี่ย มันก็ จะขึ้นอยู่กับปัจจัยหลาย ๆ อย่าง เช่น รีบไหม speed ความเร็ว cost ค่าใช้จ่าย ซึ่งค่าใช้จ่ายในการส่งแต่ละอย่างมันก็ไม่เท่ากันอยู่แล้ว ถูก แพง เร็ว ช้า เรียงตามลำดับเลย แล้วก็ reliability ก็คือความน่าเชื่อถือ แล้วก็ อย่างเช่นFedEx ก็เป็นที่รู้จักในการ ขนส่งสินค้าเนาะทั่วโลกเลย แล้วมันก็ ค่อนข้างที่จะมีประสิทธิภาพพอสมควรระดับหนึ่ง ต่อไป transportation logistics by operating a sophisticated hub and spoke model and using data analytics ก็คือของ FedEx เขาจะมีทั้ง ชุดข้อมูลสำหรับการวิเคราะห์ แล้วก็ optimize route FedEx ensure ก็คือเหมือนมีทั้งชุดข้อมูล AI ทั้งมีโมเดล ทั้ง hub ของตัวเองที่คอยส่งสินค้า รับสินค้ากระจายสินค้า แล้วมันทำให้การส่งของเขามีประสิทธิภาพและไม่เสียเงินมากจนเกินไป ประมาณนั้น คุ้มค่า คุ้มค่า เออ อ่ะ ต่อไปก็จะเป็น warehouse and storage ก็จะเป็นสินค้าคงคลัง ใช่ โกดังอะไรพวกนี้ การเก็บของ It's about managing this inventory carefully ก็คือเป็นการบริหารจัดการสินค้าภายในคงคลังให้มันดี ไม่ให้มันเกิด stock out ก็คือของขาดหรือ excess inventory ก็คือของแบบมันเยอะไปอะไรเงี้ยอ่ะ แล้วก็ต้องมีการจัดเรียงของ หรือว่าการจัดวางชั้นให้มีการเข้าถึงสินค้า หรือว่าตัวกล่องได้ง่าย เพื่อที่จะมีเขาเรียกว่ามีออเดอร์มาก็หยิบจับอะไรได้สะดวกหน่อยอะไรเงี้ย ไม่ใช่กอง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 พะเนินเป็นภูเขาอะไรก็ไม่รู้แล้วกว่าจะหาก็คือ ไม่รู้ว่าชาตินี้จะหาเจอไหม พอหาไม่เจอก็คิดว่ามันหมดสั่งมาใหม่ พอสั่งใหม่ปุ๊บก็ไปกองไว้อีกแล้วหาไม่เจอก็มาสั่งใหม่อะไรเงี้ย มันจะเกิดเป็น excess inventory ของเยอะเกิน ต่อไป inventory management เป็นการจัดการสินค้าคงคลังที่มีอยู่ ก็คือเราต้องดูว่าสินค้าที่เรามีตอนเนี้ยมันแบบมันขายได้ไหม แล้วมันยังเป็นที่ต้องการของลูกค้าอยู่หรือเปล่า ซึ่งถ้าสั่งมา ถ้าเราดูแล้วมันไม่ได้เป็นที่ต้องการขนาดนั้น การที่เราจะสั่งมาเพิ่มอ่ะ มันจะเสี่ยงต่อการแบบ capital แบบเงินทุนของเรามันจะหายไปกับสายน้ำไหม หรือว่าซื้อมาแล้วตอนนี้เห่อคนเห่ออยู่ แต่พอเวลาเทรนด์มันหาย สินค้าตัวนี้อาจจะไม่ได้รับความนิยมแล้วก็ได้ แล้วก็แบบอ้าวงานงอกแล้ว waste เพิ่ม เขาเรียกว่าอะไร ขยะเพิ่ม อะไรเงี้ย สิ่งของที่คนไม่จำเป็นต้องใช้มันเพิ่ม สิ่งที่เราจะต้องทำคือ minimizing waste ก็คือต้องลดจำนวน ขยะลงและเพิ่มยอดขายให้ได้มากขึ้น ต่อไปก็จะเป็น order fulfillment and last minute last mile delivery ก็คือการสั่งออเดอร์ การเติมเต็มการสั่งออเดอร์ แล้วก็เป็นการส่งให้ถึงจุดหมายปลายทาง ก็คือเวลาลูกค้าเขาสั่งอะไรมา เราต้องแพ็กเกจเราต้องแพ็คของให้มันดี ไม่ให้มีผลกระทบอะไรต่อสินค้า ไม่ว่าจะเจอขนส่งที่ย่ำแย่แค่ไหนก็ตาม ถ้าไม่เจอก็โชคดี แต่เราต้องป้องกันไว้ก่อนเผื่อมันเจอ แต่ถ้าเราส่งกับบริษัทของตัวเองก็ไว้วางใจได้ในระดับหนึ่ง ประมาณนั้น แล้วก็ last mile delivery ก็คือเป็นการส่งของให้กับลูกค้า อันนี้ก็จะเป็นความท้าทายแบบหนึ่งที่เขาเรียกว่าอะไร บริษัทจะต้องทำก็คือแบบว่าส่งของให้ถึงภายในวันที่กำหนดอะไรเงี้ย อย่างเช่นเดี๋ยวนี้แอป Lazada หรือว่าแอป Shopee อะไรพวกนั้นอะหรือว่าแม้กระทั่งการสั่งของจากบริษัทด้วยกันเองอะมันก็จะต้องมีเขียนไว้ใช่ไหมว่าแบบเออมันจะถึงภายในวันไหนวันไหน เพราะฉะนั้นบริษัทจะต้องทำตามให้ได้อยู่ภายในเวลากรอบตรงนั้น สมมติว่าถ้าแบบว่าอ่ะเดี๋ยวของสั่งไปเดือนอ่ะสมมติว่าสั่งวันที่1ธันวา แล้วในใบเขียนว่าของมันจะได้1มกราอะไรเงี้ย มันต้องทำให้ได้ภายใน1มกรา process ทั้งหมด จะไป2มกราไม่ได้ ถ้าจะไป2มกราก็คือต้องมีการแบบเจรจาเลยอะระดับหนึ่ง เพราะว่าถ้ามันเป็นของที่โรงงานเขาต้องใช้หรือบริษัทมันสำคัญมันต้องใช้อะมันต้องเกิดการคุยกัน เจรจาต่อรองอะไรแบบเนี้ยมันคือ last mile delivery ต่อไป three types of logistics management สามแบบ มีการส่งแบบสามแบบ อันแรก inbound ก็คือจะเป็นการinvolve sourcing, acquiring, transporting raw materials and goods to the business for production เป็นการส่ง เขาเรียกว่าอะไรนะ วัตถุดิบ แล้วก็สินค้าให้กับธุรกิจที่เขาต้องการจะไปผลิตต่อ หรือว่าจะเอาไปขายต่อเพื่อดำรงถึงความคุณภาพแล้วก็ความสดใหม่ ต่อไป outbound logistics ก็คือจะเป็นการส่งของที่เสร็จแบบสำเร็จรูปแล้ว เช่น ขวดโค้กเมื่อกี้ ไปวางขายตามเซเว่นตามร้านอื่นๆ อันนั้นอะคือ outbound logistics หรือว่าเอาจะไปใส่ใน vending machine ก็ได้ Vending machine ก็คือตู้กดอัตโนมัติ นั่นแหละ อันนั้นคือ outbound logistics inbound คือ raw material ของที่ยังเป็นของสด ยังไม่ได้เอาไปเป็นประกอบเป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็นสินค้าสำเร็จรูป outbound คือเป็นสินค้าสำเร็จรูปแล้ว เช่น ขวดโค้กที่เล่าไป ต่อไปเป็น third party logistics third party logistics ก็จะหมายถึงคนที่เหมือนเขาเรียกว่าอะไร เป็นบริษัทที่ขนาดใหญ่ แล้วก็สามารถดีลกับบริษัทขนส่งใหญ่ ๆ ได้ เช่น Unilever Unilever ก็โห เครือข่ายลูกเขาก็เยอะเนาะ ลองไปเปิดดูได้ Unilever เป็นเจ้าของแบรนด์อะไรบ้าง มันเยอะมาก ซึ่งเราอาจจะไม่คิดเลยว่านี่เป็นของ Unilever ก็ Unilever อาจจะไปติดต่อกับ DHL ซึ่ง DHL เขาก็คอยจะดูแลเกี่ยวกับการกระจายสินค้า แล้วก็การดูแลคงคลังให้ อันเนี้ย third party มันเหมือนแบบให้บริษัทสองบริษัทมาช่วยกันดู เพราะฉะนั้น Unilever ก็ไม่ต้องสนเลย ไม่แบบไม่ต้องแคร์เลยว่าwarehouse โกดัง หรือว่าการแจกจ่ายของเขาจะเป็นยังไง เพราะว่าเขาได้จ้างบริษัท DHL แล้ว เพราะฉะนั้น Unilever โฟกัสที่ business ของตัวเองได้เลย อะไรประมาณนี้ มันก็จะมีหลากหลาย อ่ะ ทีนี้ ด้านล่างอันนี้ก็จะเป็นเปรียบเทียบระหว่าง Logistics กับ Supply Chain อันแรก Logistics ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของ Supply Chain แล้วก็ Logistics จะเน้นที่ transporting storing แล้วก็ managing inventory แค่ 3 อย่างนี้เลย จะโฟกัสที่การขนส่ง การเก็บสินค้า แล้วก็การบริหารจัดการสินค้าในคงคลัง แล้วก็ concern with an individual organization ก็คือจะสนใจหรือให้ความกังวลแค่องค์กรใดองค์กรหนึ่งเท่านั้น ถ้าเป็น supply chain ก็คือเราจะดูโดยรวมทั้งหมดเลยตั้งแต่ต้นจนถึงปลาย แต่ว่าโลจิสติกแค่โฟกัสแค่การเดินทาง การเก็บสินค้าแค่นั้น โอเค อันนี้ก็จะเป็นเนื้อหาคร่าวๆของโลจิสติกที่มาโลจิสติกละกัน บางคนอาจจะเคยได้ยิน supply chain ว่าแบบ มันจะเหมือนกันไหมโลจิสติกกับ supply chain คือมันไม่เหมือนกันนะ ไม่เหมือนกัน โอเค ค่ะวันนี้ก็จบไว้ที่